สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ ป้าหมูก็ยังจะอยู่ในโหมดของคอมบูชานะคะเพื่อนๆ อี พี นี้นะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูป scoby กันนะคะ เพื่อนๆที่หมักคอมบูชานะคะแล้วมี scoby เหลือ เยอะแบบนี้นะเป็นแผ่นอ้วนๆหนาๆแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆแปรรูป scoby นะคะเป็น scoby หมักเฮบูบอยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า scoby หมักเฮบูบอยจะทำยังไงนะป้าหมูล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ป้าหมูก็ได้ scoby แผ่นอ้วนหนาแบบนี้มานะเดี๋ยวเราจะทำการตัดเป็นชิ้นๆนะคะมีดที่หั่นนะเพื่อนๆก็ต้องไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะที่จะนำมาหั่นนะ นี่นะคะเดี๋ยวป้าหมูก็จะหั่นเป็น ลูกเต๋าแบบนี้ไว้นะ ป้าหมูก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในขวดโหลที่ใช้หมักนะคะ ขวดโหลนี้ก็ล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่นะคะป้าหมูก็เอา scoby มาหั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ วันนี้ป้าหมูจะหมัก scoby ด้วยเฮบูบอยกลิ่นสละนะคะ เดี๋ยวเราเทลงไปเลยนะ นี่นะคะแบบนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการคนเล็กน้อยนะ นี่นะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ นี่นะคะ แล้วก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณสองคืนนะ ก็พร้อมทานได้เลยนะคะ ประมาณ สองถึงสาม คืนนะคะ เพื่อนๆอยากให้แบบ ตัว scoby เขาซึมน้ำเฮบูบอยเข้าไปมากๆนะ ก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม คืนนะ แล้วก็เอามากินเล่นได้เลยนะ แบบ นี่นะคะ ทำแบบนี้ไว้นะคะ แปรรูป scoby แบบนี้ไว้ เด็กๆที่บ้านนะคะ หรือผู้สูงอายุก็ทานง่ายนะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ บางคนดื่ม เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ไม่ได้นะคะ ก็มาแปรรูป scoby ไว้ทานเล่นแบบนี้นะคะ ก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะ นี่นะคะ หน้าตา scoby หมักเฮบูบอยนะ ป้าหมูก็หมักมาได้สองคืนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมนะคะ ว่า scoby หมักเฮบูบอยเราจะมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหนนะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกิน scoby กับโยเกิร์ตนะคะ ดูว่าจะเข้ากันขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เหมือนวุ้นมะพร้าวเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเทใส่โยเกิร์ตนะคะ แล้วกินร่วมกันนะคะ ดูซิว่า มันจะกลมกล่อมขนาดไหนนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ น่ารับประทานไหมคะ เดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อือหือเพื่อนๆคะ มันเข้ากัน มันลงตัวนะคะเพื่อนๆ เมนูนี้ห้ามพลาดนะคะ คือ คืออร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เด็กก็ทานได้นะคะ ผู้สูงอายุก็ทานมีประโยชน์นะ เพื่อนๆรีบทำเลยนะคะ ทำง่ายนะ แล้วก็ กินกับสลัดก็ได้นะคะ เพื่อนๆจะมีความ หวานอมเปรี้ยวหน่อยๆนะ แทบไม่ ไม่เปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวแหลมไม่เปรี้ยวปี๊ดเลยนะ ป้าหมูไม่ได้เอา scoby ไป ต้มน้ำร้อนหรือลวกน้ำร้อนเลยนะ เพราะว่าการต้มน้ำร้อนหรือลวกน้ำร้อนนะคะ จะทำให้จุลินทรีย์ หรือว่า ยีสต์ต่างๆนะคะ ที่ตัวมีประโยชน์นะ พรีไบโอติก โปรไบโอติกต่างๆ ใน scoby ของเรา จะตายนะคะ ถ้าโดนความร้อน ถ้าผ่านความร้อนเมื่อไหร่นะคะ จุลินทรีย์จะตายทันทีเลยนะ ประโยชน์ที่ได้ก็จะไม่มีนะคะเพื่อนๆ ป้าหมูไม่ได้ไปผ่านการ ต้มนะ หรือว่าลวกน้ำร้อนใดๆเลยนะ เราแค่นำ scoby มาหั่นนะคะ แล้วก็เอามาแช่ในเฮบูบอยแบบนี้นะคะ ป้าหมูหมักไปแค่สองวันนะ ก็มีความอร่อยกลมกล่อมเลยนะคะ เขาจะติดเปรี้ยวเล็กๆนะ ไม่มีความเปรี้ยวแหลมชนิดที่กินแล้วแสบคอไม่มีเลยนะ นี่นะคะ วันนี้ป้าหมูก็ทดลองนำมากินกับโยเกิร์ตนะ ซึ่งอร่อยเกินคาดนะคะเพื่อนๆ เป็น ของกินเล่นที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เราทำแช่ตู้เย็นไว้ให้ลูกหลานเราได้หยิบมากินเล่นนะคะ สดชื่นนะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เหนื่อยๆนะ หยิบมาทานเล่นนะ สองสามชิ้นก็ชื่นใจนะคะ มีประโยชน์มากด้วยนะ นี่นะคะ เมนูนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ป้าหมูแนะนำนะ เพื่อนๆรีบทำตามป้าหมูเลยนะ คลิปแปรรูป scoby หมักเฮบูบอย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกนะ เพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอที่ป้าหมูทำก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพื่อนๆดูเพลินลืมกดไลค์ให้ป้าหมูนะคะ ป้าหมูก็เลยไม่ทราบว่าเพื่อนๆชอบวิดีโอที่ป้าหมูทำมากน้อยแค่ไหนนะ เพื่อนๆที่ชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจนะคะ ป้าหมูจะได้รู้ว่าวิดีโอที่ป้าหมูทำนั้นมีประโยชน์สำหรับสมาชิกมากน้อยเพียงใดนะคะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างแดนนะ ค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงก็รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ